ขณะนี้ท่านประธานในเวทีท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีพลตำรวจตรีชยุทธบุญนาค
กับผมพันตำรวจเอกจตุพรคงเมืองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิตครับครับ
เป็นผู้
ผมร้อยตำรวจเอกธินวัฒน์แก้วน้ำเชื้อรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปากคลองรังสิตหัวหน้าชุดปักกลดพร้อมกำลังตำรวจชุดมวลชนสัมพันธ์กำนันผู้ใหญ่บ้านสาธารณสุขและผู้นำชุมชนชาวบ้านบางลำพูมาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมตามโครงการชุมชนยั่งยืนแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติหมู่บ้านบางลำพูครับ
ผู้บังคับการตรวจวัตถุประสงค์ครับ
ก็จะจะนำเรียนนะครับท่านนายกนะครับท่านสมาชิกนะพ่อแม่พี่น้องนะท่านท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับว่า โครงการนะดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเนี่ยนะครับ มันเป็นโครงการของรัฐบาล นะครับมีการนำเสนอ มีการดำเนินการตามนะครับยุทธศาสตร์นะเพื่อต้องการที่จะให้แก้ปัญหาแก้ปัญหายาเสพติดให้มันแบบยั่งยืนครบวงจร ที่ผ่านมานะครับก็นำเรียนท่านนายกนะครับนำเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า จริงๆแล้วกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย ท่านพลตำรวจโทอำพลบูรพรเนี่ยนะครับผู้บัญชาการเนี่ย ท่านได้ให้ตำรวจนะครับในภาคหนึ่งทำโครงการปักกลด นะครับเรียกว่าโครงการประชารัฐร่วมใจต้านภัยยาเสพติด เป็นโครงการปักกลดนะครับซึ่งทำเฉพาะตำรวจกับชาวบ้าน ในชุมชนต่างๆนะครับผมอยู่มาหนึ่งปีก็ไปครบหมดแล้วนะครับสิบสี่โรงพัก แล้วก็ในปีที่สอง นะครับก็ครบไปอีกแล้วสิบสี่โรงพักเท่ากับว่าผมตรวจสิบสี่โรงพักเนี่ยสองรอบในโครงการปักกลด แล้วก็มาเริ่มต่อนะครับโครงการชุมชนยั่งยืน นะแนวคิดเหมือนกัน นะครับนำเรียนว่าแนวคิดเหมือนกัน ก็คือทำยังไงให้ปัญหายาเสพติดเนี่ย มันมันคงไม่หมดนะครับให้เบาบางลงไป นะครับแล้วก็ทำยังไงให้พ่อแม่พี่น้องในชุมชนเนี่ย เกิดความรู้สึกปลอดภัยแล้วก็พึงพอใจนะครับเชื่อมั่นศรัทธาการทำงานของตำรวจ นะครับคล้ายๆกับฝ่ายปกครอง นะครับเพียงแต่ว่าหลักการก็ยังเหมือนเดิม